ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค5บทที่ 491 พยัคฆ์ผสมปะทะคชสาร หลังจากปรับลมหายใจไปสักพักสถานะของถังซานก็ฟื้นตัวขึ้นมากเช่นกันและปราณหยินและหยางมีบทบาทสำคัญในการดับไฟและพิษที่สงบลง ปัญหาของเขาส่วนใหญ่มาจากการโจมตีของเปลวไฟดวงอาทิตย์ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแม้ว่าภายนอกเขาจะดูเขินอายเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ปัญหาใหญ่ดังนั้นเขาจึงอยากดูเกมของแมวใหญ่เป็นธรรมดา ในตำแหน่งตรงมุมของที่นั่งพิเศษมีชายหนุ่มรูปงามนั่งอยู่ที่นั่นซึ่งกำลังดูเกมอยู่เมื่อเห็นแมวใหญ่ขึ้นมาบนเวทีดวงตาของมันก็เพ่งไปที่อดีตดวงตาของเขารีลงเล็กน้อยและเขาพึมพำชูร่านักดาบพยัคฆ์ผสม นี่คือพ่อของเมกงจือราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง หลังจากพบถังซานและแมวใหญ่ในวันนั้นและรู้ว่าพวกเขามาจากเมืองเขอหลี่ก็ขอให้คนตรวจสอบต้นกำเนิดและสถานการณ์ของพวกเขาทันที แน่นอนเขารู้ว่าสองคนนี้ต่อสู้กันเองที่โคลอสเซียมเมืองเขอหลี่นักดาบพยัคฆ์ผสมมีชื่อเสียงมากจนเขาเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนแต่ก็พ่ายแพ้โดยมนุษย์คนนั้น มนุษย์คนนั้นยังกระตุ้นความโกลาหลในเผ่าพันธุ์มนุษย์เพราะชัยชนะอย่างต่อเนื่องของการต่อสู้แบบทีมตอนนี้เขามาที่ศาลบรรพบุรุษเพื่อเข้าร่วมในการประลองยอดฝีมือและดูเหมือนว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับลูกสาวของตัวเองมากราชาอสูรนกยูงจะปล่อยไปโดยไม่สนใจได้อย่างไร ในรอบแรกที่จริงแล้วให้ความสนใจกับถังซานและแมวใหญ่เมื่อถังซานเผชิญหน้ากับคชสารสีทองมันก็มองในแง่ดีเช่นกัน จักรพรรดิแห่งคชสารทองคำในสมัยนั้นได้รับฉายาว่ามีการป้องกันที่ไร้ที่ติและจะไม่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ของเขามีโอกาสในสนามรบมนุษย์จะทำลายการป้องกันได้อย่างไร ไม่มีทางที่จะทำให้ถังซานมีโอกาสที่จะชนะอย่างไรก็ตามถังซานชนะแบบนั้นชัยชนะนั้นค่อนข้างอธิบายไม่ถูกแม้ว่ามันจะเป็นขุมพลังระดับพระเจ้าแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะใช้สัมผัสทางจิตวิญญาณเพื่อสำรวจผู้เล่นในการประลองยอดฝีมือของศาลบรรพบุรุษนี้ นี่เป็นข้อห้ามใหญ่มันยังถามไม่กงจือเมื่อเขากลับไปแต่ไม่กงจือไม่ได้รู้ว่าถังซานชนะการแข่งขัน แมวใหญ่ยังทำให้เขาตกใจฆ่าคู่ต่อสู้ของเขาด้วยวิธีที่ทรงพลังอย่างยิ่งแรงระเบิดนั้นทำให้เกิดผลกระทบต่อสายตาอย่างมากแทบไม่ต้องถามลูกน้องของเขาอีกต่อไป ราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ยังเข้าใจดีว่านักดาบพยัคฆ์ผสมควรได้รับการเปลี่ยนแปลงและแข็งแกร่งขึ้นและนั่นไม่ใช่สิ่งที่เลือดระดับสองสามารถทำได้อย่างแน่นอนโดยธรรมชาติจะรับรู้ถึงชีพจรของเผ่าพยัคฆ์ผสมแต่จากแมวใหญ่ดูเหมือนจะไม่รู้สึกถึงความขัดแย้ง สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรการกลายพันธุ์ของสายเลือดพัฒนาขึ้นเหรอพัฒนาเป็นสายเลือดชั้นหนึ่งเหรอนั่นเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งไปกว่านั้นมันมีวิวัฒนาการด้วยตัวของมันเองหรือว่าทั้งเผ่าพยัคฆ์ผสมหาวิธีแก้ปัญหาสายเลือดที่ขัดแย้งหรือไม่ หากเป็นอย่างหลังแสดงว่าการแข่งขันครั้งนี้ยอดเยี่ยมมากทั้งเผ่าอสูรสิงโตและเผ่าอสูรพยัคฆ์ต่างก็ไม่มีมรดกทางเชื้อชาติที่มีสายเลือดระดับที่หนึ่ง จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เองก็มีสายเลือดของเขาที่กลายพันธุ์เพื่อให้ได้สายเลือดระดับแรกและกลายเป็นจักรพรรดิ หากเผ่าพันธุ์พยัคฆ์ผสมพัฒนาเป็นเผ่าพันธุ์สายเลือดระดับแรกจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรูปแบบของการแข่งขันของเผ่าสิงโตและเสือ สิ่งนี้ทำให้ราชาอสูรนกยูงสนใจแมวใหญ่มากกว่าถังซานท้ายที่สุดแล้วชัยชนะของถังซานนั้นค่อนข้างอธิบายไม่ได้ หลังจากนั้นก็ดูการแข่งขันคู่ระหว่างลูกสาวของเธอกับถังซาน ในการแข่งขันคู่นั้น การต่อสู้จบลงอย่างรวดเร็วลูกสาวของเธอสามารถต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไม่ต้องสงสัยและเธอก็ไม่ทำอะไรผิดแม้แต่กับความเชี่ยวชาญด้านอวกาศของเธอหลังจากการสืบทอดของบรรพบุรุษของเธอดูเหมือนว่าเธอจะรวมเข้ากับอวกาศอย่างสมบูรณ์และมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่กงจือได้เชี่ยวชาญพื้นที่จนถึงจุดที่เธอสามารถควบคุมได้แต่เกิดอะไรขึ้นกับชูร่านั่นยังไม่เข้าใจว่าเขาชนะได้อย่างไรการโจมตีของภูตกลืนศพก็หายไปเมื่อเทียบกับภูตต้นแมงมุมแล้วภูตกลืนศพที่มียาพิษเก่งจริงๆแล้วรับมือยากกว่าแต่ชูร่าเพิ่งชนะ จนถึงวันนี้ในเกมที่แล้วชูร่าได้เอาชนะทายาทของจักรพรรดิหรือกลุ่มดอกทานตะวันชั้นสูงอีกครั้งด้วยพลังโจมตีพิเศษคราวนี้การต่อสู้ดำเนินไปเป็นเวลานาน แท้จริงแล้วเขาสามารถต้านทานพลังโจมตีอันทรงพลังของตระกูลดอกทานตะวันชั้นสูงและในที่สุดก็เอาชนะคู่ต่อสู้ได้มันยังสังเกตเห็นค้อนด้วยแต่การชนะเป็นมากกว่าค้อนชูร่านี้น่าสนใจ หากชัยชนะครั้งแรกเป็นเรื่องบังเอิญชัยชนะ3ครั้งติดต่อกันจะถือเป็นความบังเอิญหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน2การต่อสู้เดี่ยวทั้งคู่ต้องเผชิญกับขุมพลังระดับแนวหน้าของสายเลือดระดับแรก ในเวลานี้แมวใหญ่เล่นอีกครั้งและการจ้องมองของราชาอสูรนกยูงก็เพ่งไปที่มันโดยธรรมชาติ บนเวทีคู่ต่อสู้ของแมวใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้นเช่นกันสิ่งที่ทำให้ราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ประหลาดใจก็คือศัตรูของแมวใหญ่นั้นแข็งแกร่งมากถือค้อน2อันและเขาก็เป็นคชสารสีทองด้วย เมื่อพิจารณาจากรูปร่างของเขาแล้วเขาเกือบจะเหมือนกับเหมาเหวินอู่คนก่อนและเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งในระดับหนึ่ง เผ่าคชสารสีทองเป็นเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดแน่นอนว่าไม่ได้มีผู้เข้าแข่งขันเพียงคนเดียวถังซานอยู่ในกลุ่มที่3และนักดาบพยัคฆ์ผสมอยู่ในกลุ่มที่6โชคของเขาดูเหมือนจะไม่ได้ดีไปกว่าถังซานมากนักและเขาก็ได้พบกับคู่ต่อสู้เช่นนั้นในรอบที่2เมื่อถังซานและไม่กงจือเห็นคู่ต่อสู้ของแมวใหญ่การแสดงออกของพวกเขาก็เริ่มจริงจังคชสารสีทองนั้นรับมือได้ไม่ง่ายนัก แม้ว่าถังซานจะเล่นกับเหมาเหวินอู่ในช่วงเวลาสั้นๆในวันนั้นแต่การป้องกันอันทรงพลังของคู่ต่อสู้ยังคงทำให้เขาต้องใช้หยินหยางที่ลึกล้ำเขาอาศัยการผสมผสานของสายเลือดหลายสายเข้าด้วยกันแทบจะไม่สามารถทำลายการป้องกันของคู่ต่อสู้ และนำทั้งหยินหยางเข้ามาบังคับส่งเข้าไปรบกวนหัวใจอีกฝ่ายมิฉะนั้นความยากของการต่อสู้จะไม่ได้ไปกว่าสถานการณ์ในปัจจุบัน แมวใหญ่ไม่มีความสามารถทางสายเลือดมากนักแล้วจะจัดการกับคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้าได้อย่างไร ถังซานหวังว่าแมวใหญ่สามารถพิสูจน์ตัวเองกับเผ่าพันธุ์อสูรสิงโตและเผ่าอสูรเสือผ่านการประลองยอดฝีมือของศาลบรรพบุรุษหากแมวใหญ่แพ้ในการต่อสู้ครั้งที่สองแสดงว่ายังไม่เพียงพอ เริ่มเกม บนเวทีของเกมตามคำประกาศของผู้ตัดสินการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ค้อนคู่ยักษ์ในมือของผู้เล่นคชสารทองคำกระแทกหน้าอกของเขาก่อนทำให้เกิดเสียงอู้ยี่จากนั้นจึงเดินไปหาแมวใหญ่ แมวใหญ่กำลังถือดาบโดยไม่ได้ตั้งใจจะหลบแม้แต่น้อยแต่มันก็กำลังก้าวเข้าหาคู่ต่อสู้ด้วยภายใต้การกระตุ้นของรัศมีทองคำพยัคฆ์ผสมร่างกายของมันเริ่มบวมและในทันใดความสูงของมันก็ขยายออกไปถึง4 เมตรกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากก็โป่งออกและรัศมีสีทองเรืองแสงก็ระเบิดออกมา อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับคู่ต่อสู้แล้วตัวเลขของมันก็ไม่มีนัยสำคัญผู้เล่นคชสารสีทองยังระเบิดกล้ามเนื้อไปทั่วร่างกายซึ่งสูงกว่าแมวใหญ่เกือบ2 เท่าและมีขนาดใหญ่กว่าหลายเท่า ค้อนยักษ์คู่หนึ่งเหวี่ยงขึ้นและพุ่งตรงไปที่แมวใหญ่เปลวเพลิงสีทองลุกโชนขึ้นเหนือมันออร่าที่แพรวๆของทั้งสองฝ่ายดึงดูดความสนใจจากผู้ชมส่วนใหญ่ในทันที คำรามเมื่อแมวใหญ่ยังคงอยู่ห่างจากคู่ต่อสู้อยู่30 เมตรแมวใหญ่ก็ก้าวออกมาแล้วทรุดตัวลงกับพื้นด้วยการเหยียบย่ำร่างนั้นก็ระเบิดและเสียงคำรามก็ดังขึ้นในท้องฟ้าสิงโตตัวใหญ่แสงและเงาของหัวเสือโคร่งส่องประกายอยู่ข้างหลังมันส่งเสียงคำรามที่น่ากลัวและทรงพลังออกมา ผู้เล่นคชสารสีทองยังคงวิ่งไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องและเมื่อเขาได้ยินเสียงคำรามเห็นได้ชัดว่าร่างกายของมันถูกชะงักงันชั่วครู่หนึ่งและการเคลื่อนไหวของมันแข็งทื่อครู่หนึ่ง สำหรับผู้ชมทั่วไปพวกเขาจะไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในขณะนี้แต่ในที่นั่งพิเศษมีขุนนางผู้ยิ่งใหญ่มากมายที่ดูเกมใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปโดยเฉพาะขุมพลังของเผ่าอสูรสิงโตและเผ่าอสูรเสือ พวกเขารู้ดีว่าเผ่าคชสารสีทองแข็งแกร่งเพียงใดนี่คือสายเลือดระดับแรกที่ทรงพลังอย่างยิ่งเหมือนกับราชวงศ์ของเผ่าอสูรที่แข็งแกร่งที่สุด อย่างไรก็ตามด้วยเสียงคำรามของแมวใหญ่ผู้เล่นคชสารสีทองได้เปลี่ยนรูปร่างของเขาโดยไม่รู้ตัวหมายความว่าอย่างไร พวกเขาคิดคำได้เพียง4 คำเท่านั้นนั่นคือการปราบปรามสายเลือด ใช่ในเสียงคำรามของสัตว์ร้ายเลือดของเผ่าคชสารสีทองก็ถูกระงับไว้จริงๆ